อุ้ยคางกุ้งอร่อยมาก
ครับนี่
กินแล้วของอาจารย์เบียร์กินทุกรอบ
หนัวเขาเอามาครั้งแรก
วันนี้เปิดตัวครั้งแรก
เฮ้ยเขาเอามาครั้งแรก เขา
นี่
เพิ่งมาครั้งแรก
วันนี้มาเป็นคางกุ้งครั้งที่แล้วเป็นหมูผัด
โอ้โถ
ตอแหลต่อหน้าเลยเนี่ย สันขวาน
พูดซะมั่นใจเลย
ถือของด้วยนะ
แต่อร่อยจริง ๆ คืออาจารย์ทำให้มันแห้งอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
หนังไก่หนังไก่
เขาจะเอาไปทอดก่อนทอดเสร็จแล้วเราจะมีเครื่องสลัดน้ำมัน
อ๋อ
เครื่องสลัดน้ำมันเสร็จแล้วไปอบซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ่ะโอ้โห
ก็จะให้กรอบเพิ่มขึ้นก็จะได้เป็นคางกุ้งออกมาแบบนี้เลย
อาจารย์ได้ใช้กุ้งทำเลยใช่ไหมฮะ
อ้าวก็เป็นคางกุ้ง
คางกุ้ง
เอ๊ะคางกุ้งจะให้ไปเอาคางปลามาหรือไงล่ะ
หน้าแดง
ไปไหนมาทำไมหน้าแดง
เอาไปโดนแดดออกข้างนอกมาร้อน
แดดโดนแดดอะไรนี่มืดแล้ว พูดไปเรื่อย คนพูดไปเรื่อย
กดเลยกดเลย
โอ้ยตายแล้ว
ไหนใครที่กดแล้วเนี่ยท่านพิมพ์ออกมาบอกเพื่อนๆหน่อยสิว่ากดแล้วเผื่อเพื่อนๆที่เขายังตัดสินใจไม่ได้หรือเขากำลังคิดๆอยู่เนี่ยจะได้ดูซิว่ามีคนกดไปแล้วเยอะขนาดไหนนะเมื่อกี้คนเมทาวีใช่ไหมกดแล้ว
ใช่229
คุณไนกี้กดแล้วครับเห็นไหม
คนเดือดได้229 บาท
นะ คุณเนี่ย
กดแล้ว
กาแฟกดแล้วค่ะ
กดเลยค่ะขอบคุณมาก
กดแล้วค่ะ ชบากดแล้ว เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้คนทยอย ตอนนี้อยู่หน้าชำระเงินกันเยอะ เห็นไหมดูยอดด้านหลังเนี่ยด้านหลังนี่คือขึ้นนี่คือชำระเงินแล้วนะ
ใช่ครับ
มีคนได้248ด้วยค่ะคุณชลิดา
กดแล้วโอนแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่กดตอนนี้ไม่โอนตอนนี้อีกประมาณไม่กี่นาทีอาจารย์ขึ้นราคาเลย
ใช่
จริงๆนะใน
เปิดตัวเลย
ตอนนี้ไม่อยากให้ช้าจริงนะเพราะว่าออกจากนี้ไปคือตรงนี้ถูกสุดจริงๆนะทุกคนราคาดีที่สุดเลย
แล้วก็เปิดตัวที่แรกด้วย
ใช่
ใช่ขายวันแรกที่แรก
แรกก็ตรงนี้เลยฮะ
ออกไปจากตรงนี้ราคาขึ้นทันที
รสชาติจะดีไม่ดีชิมตรงนี้ได้เลยครับ
นี่เราชิมให้แล้วดี
ถ้าไม่ดีแสดงว่าโทษที่ลิ้น
ถูกต้อง
วันนี้เปิดที่แรกเลยเหรอ
เปิดที่แรก
กดแล้วชำระตังค์แล้วค่ะนี่สั่งแล้วเห็นไหม ไหลเรื่อยๆยังแรงแบบต่อเนื่องไม่หยุด
นี่ไง
นะ243 บาทอะทุกคนได้2กระปุกคิดอะไร
คนที่ยังลังเลใจอยู่ต้องทำยังไงครับอาจารย์
ก็ต้องกด กดสิจ้ารออะไร
เขาบอกเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดครับ
โอ้โห
อร่อย
ชิลเลยไม่มีเผ็ดอันไหนไม่มีเผ็ดเลยเนี่ย
ไม่เผ็ดธรรมดาธรรมดาคางกุ้งนี่ไม่มีเผ็ดเลยมัน
นี่
กินเป็น snack ได้เลยเคี้ยวเล่นได้เลย
จริงมีคนแซว
ในรถก็ได้
มีคนแซวคุณเบนซ์เลยคุณเบนซ์อร่อยมากใช่ไหมกินไม่หยุดเลยอร่อย
อร่อยจริง
เพลินนะ
โอ้นี่เธอไม่พูดอะไรเลยแสดงว่าอร่อยจริงๆนี่กินแล้วมีแสงลงมาโอ้โห
สวรรค์เลยเนี่ย มันน้อยจะกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้
นี่ที่สุดเลย
วันนี้อลังการนะเนี่ย
แสงลงมาเลยเนี่ยเสียง แสงลงมาแล้วอ่ะ
มีคนบอกสั่งเพิ่มรัวๆค่ะ
เร็วกดเลยก้าวเร็ว
ครับในตะกร้านะครับตอนนี้นะครับ2กระปุกนะครับ
กดแล้วชำระเงินได้เลยนะคะถ้าพี่ๆค่ะ ตะกร้าไว้ค่ะ อาจารย์ออกจากไลน์นี้ไปอาจารย์แอบไปขึ้นราคาไม่ได้ราคา นี้แล้วนะ
จริงค่ะ ที่เชอร์บอค่ะมีคนถามเข้ามาว่ากระโถนตะกร้าไหนคะ
ไม่มีมันจะมีหาเลยอ่ะ
ไม่คิดจะทำขายมั้งเหรอคะมีคนถามเยอะมาก
มีเดี๋ยวจะทำอยู่
เอาล่ะ
ทำอยู่
เป็นแบบไซส์เล็กเหรอ
ทำแก้วกระโถนขายแล้ว
แก้วกระโถน
แก้วกาแฟที่เป็นแก้วทรงกระโถน
ว้าว
สกรีนโลโก้คนตื่นทำข้างหลังก็จะเป็นรูปการ์ตูนอาจารย์เกลี้ยงกระโถนไปแล้ว
อ๋อเคยขายไปแล้ว
ขายหมดไปแล้วแป๊บเดียวหมดเลย
โอ้โห
โอ้ดี
ทำอีกนะทำอีกทำอีก
ไม่ทำไม่ขี้เกียจทำ
ดูสินะ
ขายน้ำพริกนี่ไม่ต้องขายอย่างอื่นนะ
โถถ้าอย่างนั้น
แต่เดี๋ยวทำผ้าห่ม
ผ้าห่มคนตื่นทำเหรอคะ
คนตื่นทำไม่แหละ
โอ้ห่มแล้วจะแบบตื่นเร็วเลยไปทำงาน
ไม่ได้ตื่นหรอก
เท่าไหร่นะ700 บ้านแล้วโหแรง
700 บ้านแล้วเร็วกดเลยกดเลยกดเลย
700 บ้านแล้วนะคนเขากดกันรัวๆทุกคน คนเขากดกันยับคนตื่นทุ่ม
โอ้แต่แบบของอาจารย์ทำอะไรออกมาก็แบบเป็นคนตื่นทำ
เวลา ยอดขึ้นที
จริงอาจารย์ด่าหน่อยได้ไหมคะ
ไม่รู้จะด่าอะไรคอแหบคอแห้ง
แม่อาจารย์หน่อย
เสียงหมดแล้วตอนนี้
เสียงแห้งหมดแล้ว
ขอบคุณจ้า
FC อาจารย์เยอะมากเลย
เร็วไหม700 บ้านแล้ว
โอ้
เร็วแป๊บเดียว
อยากได้ฟังเสียงอาจารย์เหรอรอ
เนี่ยคนสั่งรอบที่แล้วก็
ระหว่างรอฟังอาจารย์ก็กดตะกร้าเอาได้เลยพี่
จริง
ได้ไปได้ไปทั้งหนังไก่ได้ไปทั้ง
เฮ้ยเมื่อกี้อาจารย์กินน้ำมีเสียงด้วยป่ะ
เสียงสวรรค์
อาจารย์ฝากยกน้ำอีกสักรอบ
ขออีกทีได้ไหมคะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิเรามา
เป็นแบบ
เฮ้ย
นี่
อ๋อ
แสงสว่างว่า
เฮ้ยกินแล้วมีเสียงเลย
อืม
ก็คือความรู้สึกของกูจะตายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางเปิดทางเปิด
จากล่างเนี่ย
เออธรรมะเปิด เออ
900คนกดด้วยนะครับ
กดตะกร้าได้เลยนะครับตอนนี้
เร็ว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 
กดเลย
13 บาทเท่านั้นเองนะครับตกกระปุกละ121 บาทครับผม
มีคนบอกว่าหนูอยากกินค่ะอาจารย์แต่สามีไม่ซื้อให้ทำยังไงดีคะ
มึงก็ด่ามาสิด่าเง่ากระดกไปเลยด่าแบบกูนี่แหละที่ซื้ออย่างอื่นซื้อได้ที่ซื้อของแดกซื้อไม่ได้ชิบหาย
เออ
ด่ามันก็ไปสิเอาไว้แต่พ่อมึงเหรอ
เออ
ผัวไม่ใช่พ่อ
เออ
เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ให้มึงซื้อมึงด่ามันเลยด่าเลยไม่ต้องไปกลัว
ใช่
เดี๋ยวกูจะด่าพวกข้างหลังก่อนกูรำคาญแล้วเลย
นี่มีคนบอกสั่งแล้วสั่งแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อยโอ้
กดเลยกดเลยเร็ว
เลยนะครับเซ็ตคู่สู่ขวัญนะครับน้ำพริกหนังไก่กรอบ
ตอนนี้จ่ายตังค์กันอย่างเดียวเลย
โอ้โหมีสวรรค์มาอีกแล้วเหรอ
กดจ่าย
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเออ สามีบอกว่าอยากซื้อให้เมียกินครับแต่ทำไงให้มันเลิกด่าผมดีครับอาจารย์
ให้ใครด่าเลิก
มันพิมพ์เมื่อไหร่เนี่ยใครพิมพ์นักหนา
ให้เมียเลิกด่าผมทำยังไงดีครับอยากซื้อให้มันกิน
มึงเลิกกับมันจบมันจะเลิกด่ามึงได้เชื่อกู เลิกกับมันมีผัวหรือยัง
หนูมีโอ้ยหนูมีลูกสองคนแล้วค่ะ
อ๋อมีลูกแต่มีผัวอยู่ใช่ไหม
มีฮะ
มีผัวหนึ่งคน
มีผัวหนึ่งคน
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่
ลูกชายสองคนอาจารย์จะถามเร็วหนูก็ตะกุกตะกักเหมือนกันบางทีก็ตกใจ
ไม่ค่อยมั่นใจ
เออ เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วไหลนี่ไหลไปเรื่อยแล้วนะเนี่ย
100 บ้านแล้วค่ะ
800 อุ้ยทุกคนอีกแค่200เอง
TikTok มานั่งเฝ้าอยู่ข้างหลังอาจารย์
เซ็ตคู่สู่ขวัญนะครับน้ำพริกหนังไก่กรอบ
อีก 200 บ้านหมอแคนจะโชว์หน้ากล้อง
จริงเหรอ
หน้ากล้องเลยเหรอ
อีกกี่บ้านนะ
200ค่ะ
200 บ้าน
200
200เท่านั้นเย้เย้เย้
ช่วยกดหน่อยเลยอีก200 บ้านเร็ว
ถึงอยู่แล้วยังไงก็ถึงอยู่แล้ว
หางเครื่องมันอยากทำงานเร็ว
โอ้โหเพราะว่าเนี่ยตอนนี้คนอยู่ในตะกร้าเป็นพันแล้วคนก็กดเนี่ยชำระเงินมารัวๆรัวๆเลยเนี่ยตอนนี้
เนี่ยขึ้นตลอดเลย
แบบทีๆเลย
ค่ะ
มาเลย
บอกแล้วนะอาจารย์บอกแล้วนะลงจากนี่ปุ๊บอาจารย์ขึ้นราคา
ราคาขึ้นนะจ๊ะบอกก่อน
ขึ้นไปเลยกระปุกละ200
ราคาขึ้นนะจ๊ะรีบกดจะหมดแล้ว
โอ้โห
อร่อยจัด
อร่อยนะกินเพลิน
กรอบแล้วรสชาติอะไรผงโรยสุดยอด
เข้มข้นเนาะ
ความมันของทางกุ้งนะโอ้โหเด่นชัดเลย
ที่ให้ไปเป็นกระปุกเพราะมันจะได้เขย่าได้อะ
อ๋อเช็คได้
เช็คได้
นะครับผมอ่ะกดได้เลยครับในตะกร้าครับตอนนี้นะครับ
โอ้โห
สองกระปุกเท่าไหร่ฮะ
สองกระปุกอยู่ที่247 43 บาท
243 บาท
243
กระปุกละ121 บาทเท่านั้นเอง
มีหนังไก่ด้วยนะทุกคนนะไม่ใช่มีแค่คางกุ้งนะมีหนังไก่กรอบด้วยนะ
ตะกร้าของอาจารย์นะครับเซ็ตคู่สู่ขวัญนะครับน้ำพริกหนังไก่กรอบและคางกุ้งทอดกรอบ
เย้ ไป ยอดไหลยอดไหลบางคนบอกว่าอุ้ยอยากกินหนังไก่กรอบแต่สงสารไก่จังเลยไปเอาหนังมาทำไมคะ
เอ้า
มันตายแล้วอย่าโลกสวยมันตายแล้วจ้าใจเย็นๆเนาะ
เอาอีกสิใครมี
หาเรื่องโดนแล้ว
ใครพิมพ์อะไรมาอีกไหม
ไม่มีแล้ว
บอกให้มันหยุดพิมพ์อาจารย์จะด่าแล้ว
กูไม่ได้ไปสั่งมาเนี่ย
กดเลยทุกคน
กดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณที่สนับสนุนการอร่อยจริงๆ